สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็ขอ ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องของพระเหรียญสายภูพานนะครับ ช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับ ข่าวสารนะครับวงการพระเครื่องและก็ การรีวิวการชมพระเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่นะครับเราก็มีการนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกัน ดังนั้นก่อนอื่นนะครับ ทุกท่านต้องกดถูกใจของช่องของเราไว้ก่อนนะ เพราะว่าเวลาเราอัพคลิปลงไปนะครับ มันจะได้มีการแจ้งเตือนนะ ถ้าพี่ๆนะครับถูกใจเอาไว้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการให้กำลังใจกันด้วยเนาะในมุมหนึ่งนะครับ ก็ได้ให้กำลังใจ น้องนะครับในการทำคลิปต่างๆนะครับ ก็กดถูกใจไว้หรือว่าสนใจเช่าหาบูชาพระเครื่องนะครับ ก็สามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมาสอบถามกันได้นะครับ ก็ พร้อมนะครับที่จะ แลกเปลี่ยนแล้วก็ เช่าบูชากันนะครับ ทั้งเช่าบูชาถ้าราคาได้กันเนาะก็มีเยอะแยะนะครับ มากมายพระเก่าพระใหม่ วันนี้เรามาชมพระใหม่นะครับ พระใหม่ก็คือพระที่เพิ่งสร้างเมื่อไม่นานมานี้ วันนี้เราไปที่จังหวัดระยองกันนะครับ วันนี้นี่เลยนะครับ โบชัวนะครับ ไปที่จังหวัดระยองก็คือวัดมาบตาพุดนะครับ อยู่ที่จังหวัดระยองก็คือหลวงพ่อรวยนะครับอัครสาโรนะครับ วัดมาบตาพุดวันนี้เราไปชมเหรียญหน้ายักษ์นะครับ เหรียญหน้ายักษ์นะครับ แต่ว่าชื่อรุ่นเนี่ยไม่ใช่ชื่อรุ่นหน้ายักษ์นะคำว่าเหรียญหน้ายักษ์นี่ส่วนมากเราเป็นคำที่ติดปากเนาะเพราะว่าลักษณะตัวเหรียญนั้น จะเน้นตรงที่ใบหน้าเป็นหลักนะโดยแต่ว่าเพราะว่าเหรียญทั่วไปนั้นจะถ้าเป็นพวกเหรียญเสมาเหรียญอะไรเนี่ยจะเป็นเหรียญเต็มองค์หรือว่าครึ่งองค์หรือว่าเหรียญรูปไข่ต่างๆนะครับ ก็จะเป็นเหรียญเต็มองค์ครึ่งองค์เป็นหลัก แต่ว่าถ้าเป็นเหรียญหน้ายักษ์เนี่ยส่วนมากเขาจะไปเน้นที่ตรงใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ จึงทำให้เหรียญหน้ายักษ์เนี่ยเป็นเหรียญที่ เรียกว่าซูมเข้าไปเอาเข้าไปใกล้ที่สุดก็คือตรงใบหน้า ดังนั้นคนที่เป็นช่างแกะพิมพ์เหรียญหน้ายักษ์จะต้อง ใบหน้าจะต้องคล้ายมากที่สุด เพราะว่ามันลักษณะตัวเหรียญก็คือจะเข้าโฟกัสเข้าไปตรงใบหน้าเยอะที่สุดนะครับ วันนี้ ผมได้มา1กล่องพอดีนี่เลยนะครับ เป็นเหรียญหน้ายักษ์ของ หลวงพ่อรวยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปรับหน้ากล้องแป๊บนึงนะครับโอ้โหโทษทีนะครับ นี่นะครับ นะครับ เป็นเหรียญหน้ายักษ์วันนี้นะครับ นี่เลยนะครับ โอ้โหเป็นเหรียญลงยาแดงนะพี่นะเช่ามานะครับไม่ได้จองนะครับ ไปเช่ามานะครับไปเช่ามานะครับ นี่เลยเป็น <laughs> รายการที่5นะครับยังมีสติกเกอร์นะครับเป็นเหรียญหน้ายักษ์นะครับ นี่เลยสวยๆนะครับชื่อรุ่นก็คือมงคลเศรษฐีรวยทวีคูณนะครับแต่ว่าโดยปกติทั่วไปเหรียญในลักษณะนี้เราจะเรียกเหรียญชื่อกันว่าเหรียญหน้ายักษ์นี่ครับ เหรียญหน้ายักษ์มงคลเศรษฐีรวยทวีคูณโอ้โห ชื่อเป็นมงคลแล้วก็เหรียญก็ สวยนะพี่เนื้อเงินนะวันนี้ นานๆที่จะมีเนื้อเงินกับเขาบ้างเนื้อเงินลงยาแดงนะพี่ๆนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะสร้างกี่เหรียญอะไรยังไงเนาะรุ่นนี้นะครับมันจะมี2รูปแบบเหรียญรุ่นนี้สร้างก็คือมีทั้งแบบจองแล้วก็แบบลุ้น เหรียญที่ผมเอามาให้พี่ๆดูนี่กล่องกำมะหยี่สวยๆน่าเก็บสะสมครับเป็นกล่องแบบนี้แบบ โอ้โหนะถ้าใครเก็บพระที่เป็นเนื้อสูงๆหน่อยผมแนะนำเลยนะครับ นะก็ เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับเดี๋ยวเรามาดูใบรายการกันนะครับเดี๋ยวมาดูใบรายการอยู่ไหนเอ่ย ปึ๊บนี่เลยนะครับ นี่ใบรายการของเหรียญหน้ายักษ์นะครับ นี่เลยนะครับ เป็นรายการที่5ใช่ไหม ตามถุงซีลเมื่อกี้นี่ถุงรายการเดิมๆเลยนะถุง นี่เลยเนื้อเงินลงยาแดงนะครับรายการที่5นะครับ เนื้อเงินลงยาแดงนะครับ ลงยาพื้นแดงขอบแดงเนี่ยนะครับ สร้าง199เหรียญราคาจองนะครับตั้งแต่แรกเนี่ย 2,500 บาทนะ วันนี้ท่านใดสนใจนะครับน้องแบ่งต่ำกว่าราคาจองเลยนะครับ พอดีได้มาที่เป็นราคาแบ่งปันนิดนึงนะครับก็ไม่ได้ ก็ไปเบียดกับราคาจองนั่นแหละครับพอดี ได้กับพี่ที่รู้จักกันมานะครับดังนั้นนี่คือใบรายการของ เหรียญหน้ายักษ์นะครับมงคลเศรษฐีรวยทวีคูณนะครับนี่เลยนะครับ ก็มีหลายๆชุดนะครับแต่วันนี้น้องได้ชุดเนื้อเงินมานะอันนี้ สร้างแค่199เหรียญนะพี่นะ ก็น่าเก็บสะสมนะครับดังนั้น ท่านใดสนใจต้องรีบทักหน่อยนะหลังจากที่น้องลงคลิปนะครับเพราะว่า มีแค่องค์เดียว <laughs> แล้วก็สวยๆด้วยใครเก็บ หลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุดนะพี่นะตอนนี้กำลังดังเลย นะครับดังมากนะครับ หลวงพ่อรวยนี่ไปเสก พระกับหลวงพ่อพัดนี่หลายรุ่นนะครับแล้วก็ไปเสกพระเจ้าสัวพันล้านหลวงพ่อทองมา แล้วก็รุ่นที่ฮิตตอนนี้5แชะนะครับนี่5แชะก็สร้างมาใกล้เคียงกับรุ่นนี้นะครับแต่ว่า5แชะจะดังกว่านิดนึงนะครับ จึงทำให้รุ่นนี้ก็เบียดกันมานะครับนี่เลยดูใบหน้านะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตโฟกัสนี่ สวยๆนะพี่นะ นี่เลยนะครับ โอ้โหนะครับไม่มีเลอะครับพี่ไม่มีเลอะนะ เนื้อเงินนะครับเนื้อเงินนะพี่นะลงยาแดงเนี่ยแพงอยู่แล้วครับนะน้องแบ่งต่ำกว่าราคาจองน้องบอกเลยนิดนึงนะต่ำกว่านิดนึงนะครับต่ำ ลงยาจีวรด้วยนี่เลยนะครับสวยๆนะพี่นะ ใครที่เก็บชอบเก็บแบบระยะยาวผมแนะนำเลยหรือองค์นี้นะครับ เหรียญหน้ายักษ์ที่ดังๆหน่อยก็หลวงพ่อพัดนะโอ้หลวงพ่อพัดนี่ถ้าเป็นเนื้อเงินแบบนี้นะ 5,000 อัพนะพี่นะ หลัก 5,000 อัพเลยนะครับ แต่นี่ด้านหลังนะครับพี่โอ้เป็นไก่นะครับพี่ด้านหลังเป็นไก่นะ ตัวพื้นเหรียญนี่จะมีเส้นนะถ้าเราดูดีๆ เป็นเนื้อเงินนะพี่นะเป็นเส้นหมายเลข91โอ้โห รวมกันได้10อีกรวยอีกต่อโค้ดรวยนะพี่นะนี่ครับ ต่อโค้ดรวยดูพื้นเหรียญโอ้โห เลขก็สวยตัวเหรียญก็สวยพี่ นี่ครับหลวงพ่อรวย นะครับ อัครสาโลวัดมาบตาพุดนะครับอำเภอเมืองจังหวัดระยองครับ โอ้โหดูพื้นเหรียญที่เป็นเส้นแบบนี้นะครับ เลขก็สวยไม่ใช่หรอก ย้ำนะ <laughs> รีบหน่อยนะพี่นะมีเหรียญเดียว ขอบตัดเหรียญจะไม่หนามากนะครับดูผมว่าก็พอดีนะ เวลาเข้ากรอบหรือว่าเลี่ยมทองอะไรที่สวยนี่เนื้อเงินลงยาแดงเลี่ยมทองโอ้โห นี่นะขอบตัดประมาณนี้นะพี่นะ ครับนี่ครับดีที่มีกล่องกำมะหยี่ด้วยนะครับ นี่อยู่ในกล่องกำมะหยี่สวยๆแบบนี้นะครับท่านใดสนใจต้องรีบหน่อย น้องไม่ค่อยได้เอามานะ นี่แหละอยากเอามาก็อยากเอามาเนื้อบนๆหน่อยนะครับก็คือ แบ่งไม่ออกก็เก็บไว้ก็ไม่เสียหายครับเพราะถ้าเป็นเนื้อเงินเห็นนะ ยังไงก็ไปต่อได้นะพี่นะเนื้อเงินก็คือ คนที่เขาต้องการแล้วถ้าหลวงพ่อดังขึ้นเรื่อยๆนะ ดังขึ้นเรื่อยๆนี่โอ้โห ราคานี่ไม่ต้องห่วงพี่ตอนนี้ยังเป็นราคา จองอยู่นะน้องแบ่งแบบราคาต่ำกว่าราคาจองได้นิดนึงเลยนะครับเนื้อเงินลงยาแดงนี่ครับดูกล่องครับ แท้ๆแบบนี้นะครับกล่องสวยๆแบบนี้กำมะหยี่แบบนี้นะครับ นะครับท่านใดเก็บแบบ สายระยะยาวนี่นะครับเพราะว่าตอนนี้กระแสของหลวงพ่อนี่เริ่มมาเรื่อยๆแล้วนะครับหลังจากที่ไปเสก ร่วมกับหลวงพ่อพัดที่วัดห้วยด้วนร่วมไปเสกกับหลวงพ่อทองที่วัดบ้านไร่มานะครับกระแสความนิยมนี่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ และตอนนี้ถ้าเซียนใหญ่ๆมาจับเนี่ยโอ้โหผมไม่อยาก คิดภาพเลยเหรียญรุ่นยุคแรกๆแบบนี้นะครับเราเก็บก่อนเราได้เปรียบนะจมูกอะไรนี่ร้อยๆนะพี่นะนี่ครับ นะ ไม่มีโดนไม่มีบิดเบี้ยวเลยนะครับดังนั้นนะเดี๋ยวอีกชุดหนึ่งก็คือเป็นการทำลายบล็อกต่างๆนี่ผู้สร้างนะครับค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับมีการทำลายบล็อก เรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็ เดี๋ยวมีคลิปการทำลายบล็อกของเหรียญรุ่นนี้ให้ดูด้วยนะครับ นี่เลยนะครับก็เห็นไหมครับผู้สร้างก็ถือว่ามีความซื่อตรงนะครับชัดเจนตรงไปตรงมานะครับมีการทำลายบล็อกต่างๆเสร็จเรียบร้อยนะครับไม่หางานเก๊มานี่ก็ไม่เหมือนแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นขอบตัดหรือว่าลายของเหรียญต่างๆนะครับตัวนี้แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีเก๊ครับ ก็เผื่ออนาคตเนาะถ้าหลวงพ่อดังขึ้นมาเยอะๆนะครับก็จะมีคนที่น่าจะทำเก๊อยู่แล้วแต่ว่าเฉพาะเนื้อเงินนี่ก็ สวยนะพี่นะสวยนะครับใครที่ต้องการความเป็นมงคลนะ ชื่อหลวงพ่อก็ชื่อหลวงพ่อรวยอยู่แล้วนะครับนี่หลวงพ่อรวยอัครสาโล นะครับและชื่อรุ่นก็นี่ครับมงคลเศรษฐี ก็คือเป็นเศรษฐีที่มีมงคลเนาะแล้วก็รวยทวีคูณโอ้โหชื่อรุ่นนี้เป็นมงคล คนไหนค้าขายหรือว่า นะต้องการโชคลาภต่างๆผมแนะนำเลยเหรียญนี้นะครับ วันนี้ก็คงมีประมาณเท่านี้นะครับท่านใดสนใจนะก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เบอร์โทรหรือว่าแอดไลน์มานะครับก็มีเหรียญเดียวบอกเลยนะ <laughs> ไม่ได้มีเยอะนะครับช่องของน้องไม่ได้มีทุนใหญ่ทุนหนานะครับ <laughs> เป็นช่องเล็กๆนะครับทุนเบาๆบางๆนะครับ แต่ว่าจริงใจนะครับส่งจริงแน่นอนนะครับและพี่หลายๆท่านก็เป็นลูกค้าประจำก็ขอขอบคุณนะครับก็ พอให้น้องได้ ค่าปลาทูนะตามศัพท์พระของเราก็คือไม่ได้กำไรมากมายอะไรนะครับพี่นะเหรียญนี้ต่ำแบ่งกว่าราคาจองรีบหน่อยนะครับท่านใดสนใจติดต่อเข้ามานะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปของน้องในวันนี้อย่าลืมกดถูกใจช่องของน้องไว้ด้วยนะครับแล้วก็กดให้กำลังใจกับคลิปนี้ด้วยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ